ไม่ตกเป็นทาสของเงินอีกต่อไป พ่อรวยสอนลูก ข้อหนึ่ง ความรู้ทางการเงินคือสิ่งสำคัญ Robert kiyosaki เน้นว่าความรู้ทางการเงินคือสิ่งสำคัญมากกว่าการที่เรามีเงินจำนวนมากซะอีก การขาดความรู้ทางการเงินทำให้คนตกเป็นทาสของเงิน แม้ว่าจะมีรายได้ที่สูงก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ความรู้ทางการเงินจะช่วยให้คุณรู้จักจัดการหนี้สิน การลงทุน และการสร้างรายได้ที่เพิ่มเติม คนรวยรู้ดีว่าเงินสามารถทำงานหนักแทนพวกเขาได้ หากคุณเองก็รู้วิธีการลงทุน และการบริหารจัดการเงินอย่างถูกต้อง คุณเองก็สามารถร่ำรวยได้เช่นเดียวกัน ความรู้ทางการเงินคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้พัฒนามันได้ ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับทักษะนี้ การเพิ่มความรู้ทางการเงินทำให้คุณสามารถทำให้เงินคุณงอกเงยได้ และสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้ จงอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง เรียนคอร์สออนไลน์ หมั่นติดตามข่าวสารและวิเคราะห์การตลาด หุ้นและการลงทุน ข้อสอง คนรวยสร้างรายได้จากการลงทุนไม่ใช่แค่ทำงาน คนรวยไม่พึ่งพารายได้จากการทำงานเพียงแค่อย่างเดียว หรือช่องทางเดียว แต่พวกเขาสร้างรายได้จากการลงทุนด้วย การลงทุนจะทำให้เงินทำงานหนักแทนคุณได้ และสามารถสร้างรายได้ แม้คุณจะไม่ได้ทำงานแล้วก็ตาม Robert kiyosaki เน้นว่าคุณควรลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้เพิ่ม เช่น หุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าธุรกิจ การลงทุนจะช่วยเพิ่มมูลค่าของเงิน และทำให้คุณสามารถมีความมั่งคั่งได้ หากคุณเองไม่อยากจะมีความเสี่ยงทางด้านการเงิน ก็ต้องศึกษาเรื่องการเงิน มีความรู้ด้านการเงิน และวางแผนอย่างรอบคอบ คนรวยสร้างรายได้จากการลงทุน ซึ่งสิ่งนี้เองครับ ถ้าหากว่าคุณเองตัดสินใจลงทุน มันก็จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน และไม่ต้องทำงานหนักตลอดชีวิต จงเริ่มต้นด้วยการลงทุนในสินทรัพย์ที่คุณรู้จัก เข้าใจและศึกษามัน เช่น ลงทุนในหุ้น กองทุนรวม จงหาข้อมูลและศึกษาการตลาด เพื่อศึกษาการลงทุนที่มีศักยภาพในการเติบโต จงวางแผนการลงทุนระยะยาว และปรับปรุงพอร์ตการลงทุนตามสถานการณ์ ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้างรายได้จากการเช่า พนักงานที่ใช้เงินโบนัสในการลงทุนในหุ้น และได้รับเงินปันผลทุกปี นักศึกษาที่เริ่มลงทุนในกองทุนรวม เพื่อเก็บออม และสร้างรายได้เสริมระยะยาว ข้อสาม เข้าใจความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน Robert kiyosaki สอนว่าคุณจะต้องรู้จักแยกแยะระหว่างสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ และหนี้สินที่เป็นภาระ สินทรัพย์ก็คือสิ่งที่เพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับคุณ ในขณะที่หนี้สินก็จะทำให้คุณมีแต่เสียเงิน คนทั่วไปก็มักจะซื้อหนี้สิน เช่น รถยนต์ราคาแพง หรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือย โดยคิดว่ามันเป็นสินทรัพย์ การเข้าใจความแตกต่างนี้จะทำให้คุณสามารถวางแผนทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนรวยรู้ว่าควรจะลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ หรือว่าหลีกเลี่ยงการสะสมหนี้สินที่ไม่จำเป็น ความรู้เรื่องสินทรัพย์และหนี้สินทำให้คุณไม่ตกเป็นทาสของเงิน แล้วยังมีความมั่นคงทางการเงินด้วย คุณจงทำรายการสินทรัพย์และหนี้สินตัวเองว่าตอนนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ลิสต์ออกมาในสมุดของคุณครับว่าตอนนี้สินทรัพย์คุณมีอะไรบ้าง เช่นบ้านที่ผ่อนหมดแล้วก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านของคุณยังผ่อนอยู่ ก็ถือว่าเป็นหนี้สิน ก็จดรายการแบบนี้ออกมา เขียนชื่อรายการแล้วก็มูลค่าของมัน จากนั้นเรียนรู้ที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้เพิ่ม เช่น หุ้นและกองทุน หลีกเลี่ยงการซื้อของที่ทำให้เสียเงินฟุ่มเฟือย จงหมั่นทบทวนพอร์ตการลงทุนถ้าหากว่าคุณมีมัน และทบทวนสถานะการเงินคุณเองเกี่ยวกับเรื่องของ cash flow หรือว่ากระแสเงินสด ตัวอย่างเช่น นักธุรกิจที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้จากการเช่าแทนการซื้อรถหรู หรือว่าผู้บริหารที่ขายสินทรัพย์ที่ไม่สร้างรายได้ แล้วนำเงินไปลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตสูง หรือว่าพนักงานที่เลือกเก็บเงินซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่า แทนการซื้อรถยนต์ใหม่ที่ต้องผ่อนชำระรายเดือน ข้อสี่ สร้างกระแสเงินสดไม่ใช่แค่กำไร Robert kiyosaki เน้นว่าการสร้างกระแสเงินสดสำคัญกว่ากำไร เพราะว่ามันคือรายได้ที่คุณสามารถใช้มันได้จริง กระแสเงินสดก็คือเงินที่ไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากค่าเช่า ดอกเบี้ย เงินปันผล และธุรกิจคุณ การมีกระแสเงินสดทำให้คุณสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่าย และมีเงินเหลือเก็บเหลือเฟือ เพียงพอสำหรับการลงทุนเพิ่มเติมด้วย คนรวยรู้ว่ากระแสเงินสดทำให้ธุรกิจหรือว่าการลงทุนของพวกเขามีความมั่นคงและยั่งยืน การสร้างกระแสเงินสดช่วยให้คุณสามารถลงทุนต่อได้ และไม่ต้องพึ่งพารายได้จากงานประจำอีกต่อไป การมีกระแสเงินสดที่ดีทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน และไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินในระยะยาวด้วย จงลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้นที่จ่ายเงินปันผล หรือว่าธุรกิจ จงวางแผนกระแสเงินสดในแต่ละเดือน และคุณจงตรวจสอบให้มั่นใจว่า คุณมีรายได้มากกว่ารายจ่าย จงหมั่นปรับปรุงและพัฒนากระแสเงินสดให้มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่ปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์ และรับค่าเช่าเป็นรายเดือน หรืออาจจะเป็นพวกคอนโดต่างๆ บ้านที่ดินก็ได้ทั้งหมดนะครับ หรือว่านักลงทุนที่ซื้อหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผล และได้รับรายได้จากการลงทุน หรือว่านักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์แล้วเก็บรายได้ไปใช้ลงทุนอย่างต่อเนื่อง เช่น เมื่อมีเงินเก็บก้อนหนึ่งแล้วก็ไปลงทุนในกองทุน ข้อ ห้า เรียนรู้จากความล้มเหลวและปรับตัว Robert kiyosaki เชื่อว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่มีคุณค่า มันจะช่วยให้เราเติบโต ความล้มเหลวทำให้คุณมองเห็นข้อผิดพลาด และการปรับปรุงแผนในอนาคต คนรวยใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันและเป็นบันได การปรับตัวจากความล้มเหลวจะทำให้คุณมีความยืดหยุ่น และสามารถรับมือได้กับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลง คนรวยมองว่าความล้มเหลวคือโอกาสไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ในขณะที่คนจนมองว่าความล้มเหลวมันน่ารังเกียจ ความสามารถในการปรับตัวจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้ จงทบทวนความล้มเหลวและความผิดพลาด และมองหาสาเหตุที่ทำให้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ จงเรียนรู้และปรับแผนการเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงฝึกฝนทักษะการปรับตัวและมีความยืดหยุ่น ในการที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดไม่มีความแน่นอน ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่ล้มเหลวในธุรกิจแรก แต่เขาเรียนรู้และปรับปรุง จนสร้างธุรกิจใหม่ประสบความสำเร็จหลายร้อยล้าน หรือว่านักลงทุนที่เคยขาดทุนจากการลงทุนในหุ้น แต่กลับมาเรียนรู้ใหม่ วางแผนใหม่ จนสามารถเทรดได้กำไร หรือว่านักเรียนที่สอบตกแต่ไม่ยอมแพ้ และปรับปรุงวิธีการเรียนรู้ จนสอบผ่านในครั้งต่อไป ข้อ หก การวางแผนทางการเงินและการมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไป เพื่อบรรลุเป้าหมายความสำเร็จทางด้านการเงิน แผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถจัดการรายได้ รายจ่าย และมีเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ มีความมุ่งมั่น คนรวยวางแผนจากการลงทุนและการใช้จ่าย เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินที่พวกเขาตั้งเอาไว้ การมีแผนทางการเงินที่ดีจะทำให้คุณสามารถจัดการความเสี่ยง และเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ จงเขียนเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และกำหนดเป้าหมายการเงินในระยะสั้นและระยะยาว ติดตามผลการใช้จ่ายและการลงทุน เพื่อให้สอดคล้องกับแผนที่คุณตั้งเอาไว้ จงทบทวนแผนในการเงินเป็นระยะ และปรับปรุงมันตามความจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น นักลงทุนที่วางแผนการลงทุนระยะยาว และปรับพอร์ตการลงทุนตามสถานการณ์ตลาด หรือว่าผู้ประกอบการที่วางแผนการลงทุนในธุรกิจใหม่ และติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง หรือพนักงานประจำที่ตั้งเป้าหมายออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ แล้วแบ่งเงินนั้นไปลงทุน ข้อ เจ็ด รู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด Robert kiyosaki เน้นว่าการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ คือการทำให้เงินทำงานหนักแทนคุณ การรู้จักใช้เงินเพื่อสร้างสินทรัพย์ที่สร้างรายได้งอกเงย คือการใช้เงินที่ชาญฉลาด คนรวยไม่ใช้เงินไปกับสิ่งที่ลดมูลค่า แต่ลงทุนในสิ่งที่เพิ่มมูลค่า และสร้างรายได้ในอนาคต การวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าที่สุด คนรวยมองว่าเงินทุกบาทมีค่าและสามารถนำไปใช้ลงทุนได้เพื่อสร้างผลตอบแทน การรู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะทำให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาว จงวิเคราะห์การใช้จ่ายของตัวคุณเองและตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก จงวางแผนการใช้เงินเพื่อการลงทุนและสร้างสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่ม จงหมั่นทบทวนและปรับปรุงการจัดการเงินให้เหมาะกับสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น นักธุรกิจที่เลือกใช้เงินในการลงทุนซื้ออุปกรณ์ใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแทนที่เขาจะเอาเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือว่านักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตแทนการซื้อของที่ไม่จำเป็น ข้อ แปด คนรวยเรียนรู้ที่จะจัดการความเสี่ยง Robert kiyosaki สอนว่าการลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยง แต่ความสำเร็จก็มาจากการที่เราจัดการกับความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพและมีความรู้เกี่ยวกับมัน คนส่วนใหญ่มีความเสี่ยงเพราะว่าไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นคนรวยมีการวิเคราะห์ความเสี่ยง มีความรู้ด้านการเงิน และวางแผนการจัดการก่อนที่เขาจะลงทุน การบริหารจัดการความเสี่ยงจะช่วยลดความสูญเสีย และเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้กับคุณได้ คนรวยไม่กลัวความเสี่ยง แต่เขารู้จักรับมือและปรับตัวตามสถานการณ์ การเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเสี่ยงทำให้คนรวยมีความมั่นใจในการตัดสินใจ ความสามารถในการจัดการความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐีสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ จงศึกษาและวิเคราะห์ความเสี่ยงของการลงทุนแต่ละครั้ง วางแผนรับมือกับความเสี่ยง และสร้างแผนสำรองในกรณีที่สถานการณ์ไม่เป็นไปตามคาด จงหมั่นทบทวนการลงทุนและปรับกลยุทธ์ตามการเปลี่ยนแปลงของตลาด ตัวอย่างเช่น นักลงทุนที่วางแผนการกระจายการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง ผู้ประกอบการที่วางแผนในการรับมือกับความเสี่ยงทางธุรกิจ และหาทางป้องกันความเสียหาย ข้อ เก้า หลีกเลี่ยงการเป็นหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ Robert kiyosaki เน้นว่าหนี้ที่ไม่สร้างรายได้จะทำให้คุณตกเป็นทาสของเงินและภาระทางการเงิน คนรวยหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น เช่น หนี้บัตรเครดิต หรือว่าการซื้อสินค้าที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม การจัดการหนี้อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณสามารถรักษาความมั่นคงทางการเงินได้ คนรวยมีการวางแผนการชำระหนี้และไม่ให้ตัวเองตกเป็นทาสของหนี้ที่ไม่มีประโยชน์ การปลดหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ทำให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินและลงทุนต่อไปได้ คนรวยมองว่าหนี้ดีก็คือหนี้ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ เช่น กู้เงินเพื่อลงทุนในธุรกิจ วิธีการสำคัญก็คือ คุณต้องฝึกประเมินหนี้สินของตัวเอง และวางแผนการชำระหนี้อย่างเป็นระบบ จงหลีกเลี่ยงการใช้บัตรเครดิตในการซื้อของที่ฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็น จงวางแผนการกู้ยืมเพื่อการลงทุนที่ก่อให้เกิดรายได้เท่านั้น ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่เขากู้เงินเพื่อลงทุนในธุรกิจที่มีโอกาสสร้างรายได้แทนการซื้อรถคันใหม่ หรือว่านักลงทุนที่จัดการหนี้สินตัวเองและหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น ข้อ สิบ ควบคุมการใช้จ่ายเพื่อการลงทุน Robert kiyosaki สอนว่าคุณควรจะควบคุมการใช้จ่ายเพื่อให้คุณมีเงินเหลือเฟือสำหรับการลงทุน คนรวยมีการจัดการค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพและมีวินัย และพวกเขานำเงินทั้งหมดนี้ไปลงทุน คนรวยควบคุมค่าใช้จ่ายทำให้เขาสามารถสะสมเงินได้ และมีเงินสำหรับการลงทุนและสร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาว คนรวยมีการตั้งเป้าหมายและการออมเงิน และใช้จ่ายตามแผนที่วางเอาไว้ การควบคุมการใช้จ่ายจะทำให้คุณมีวินัยมากขึ้นในการจัดการเงิน และสิ่งสำคัญเมื่อคุณมีเงินแล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุน ซึ่งคนรวยมองว่าการลงทุนคือสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคง ข้อ สิบเอ็ด อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ Robert kiyosaki เน้นว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันก็คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คนรวยมีความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะเจออุปสรรคก็ตาม แต่พวกเขาไม่ล้มเลิก พวกเขาไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว การเริ่มต้นใหม่จะทำให้คุณสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด และพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมได้ คนรวยมีความมุ่งมั่นและมีความอดทนในการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่จะทำให้คุณมีโอกาสในการสร้างความสำเร็จครั้งใหม่ คนรวยมองว่าการเริ่มต้นใหม่คือโอกาสในการเปลี่ยนแปลง จงทบทวนความผิดพลาดและหาวิธีแก้ไขเพื่อเริ่มต้นใหม่ จงตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ในวันนี้อย่างมั่นใจ และอย่ากลัวที่จะล้มเหลวอีกครั้ง ข้อ สิบสอง สร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยการออมและการลงทุน Robert kiyosaki เน้นว่าการออมและการลงทุนคือสองสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง คนรวยมีวินัยในการออมและนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ การออมเงินจะทำให้คุณมีเงินสำรองในยามฉุกเฉิน และมีเงินสำหรับการลงทุนในอนาคตด้วย คนรวยมีการวางแผนในการออม การลงทุนอย่างชัดเจนที่สุด การออมและการลงทุนทำให้คุณมีความมั่งคั่งในการเงินได้ คนรวยมองว่าการออมและการลงทุนคืออนาคตของตัวเองและครอบครัว และคนรวยสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี Robert kiyosaki เน้นว่าการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีคือสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง คนรวยมีนิสัยในการออม ลงทุนและใช้จ่ายอย่างมีสติและมีแผนการ การที่มีนิสัยทางการเงินที่ดีจะทำให้คุณสามารถควบคุมการเงินและบรรลุความมั่งคั่งได้ คนรวยใช้เงินตามแผนทางการเงิน และไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีจะทำให้คุณมีความมั่งคั่ง และไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน คนรวยมองว่านิสัยทางการเงินที่ดี คือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาว จงฝึกฝนเรื่องของการออมเงินและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ วางแผนติดตามการใช้จ่าย ปรับปรุงนิสัยทางการเงิน เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ออมก่อนค่อยใช้จ่าย ไม่ใช่ว่าเหลือจากใช้จ่ายค่อยมาออม และที่สำคัญถ้าคุณอยากจะร่ำรวย คุณจะต้องมีมุมมองที่ดีต่อเงินด้วย Robert kiyosaki เน้นว่าการที่เรามีมุมมองที่ดีต่อเงิน จะทำให้เราสามารถบริหารจัดการเงินได้อย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพ คนรวยมองว่าเงินคือความสุข และเงินคือเครื่องมือที่ช่วยสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงในชีวิต การมีมุมมองที่ดีต่อเงินจะทำให้คุณไม่กลัวที่จะลงทุนและสร้างรายได้จากเงิน คนรวยมองว่าเงินไม่ใช่สิ่งเลวร้ายและสิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่ควรใช้มันเพื่อสร้างโอกาสและความสำเร็จ การมองว่าเงินคือเพื่อนที่ดีที่สุดจะทำให้คุณสามารถใช้เงินได้อย่างมีสติและไม่ตกเป็นทาสของเงิน คนรวยมีทัศนคติเชิงบวกต่อเงิน และมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เสมอ คนรวยขอบคุณสำนึกรู้คุณเงินอยู่เสมอ คนรวยมองว่าเงินช่วยบรรลุเป้าหมายทางการเงินและสร้างความสุข และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ที ฮาร์ฟเอเคอร์ Robert kiyosaki และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง ห้าสิบ เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆ จำนวน ห้าสิบ เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลูอิสเฮย์ อับราฮัมฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวกันเอง เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจดิสเวนซา ดรแอนดรูฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทัก ไลน์ แอด แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ